ชาวบ้านแห่ขอโชคขอลาภไอ้ไข่ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ เลขตัวใหญ่ลอยชัด จัดหนักงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A VARIETY ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆ มาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะ ไปส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์นะคะ เลขชัดแจ๋วเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธานะคะ อยู่ที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ นี่เลยนะคะ ชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักนะคะ บางคนก็นำสิ่งของไปแก้บนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียน ขนมเปี๊ยะ รูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กของเด็กเล่นต่างๆนะคะ รวมทั้งจุดประทัดแก้บนนะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านยังไปกราบไหว้ รูปปั้นปู่ศรีสุโธและก็พญานาคสามเศียรนะคะ ซึ่งอยู่ภายในวัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธาด้วยนะคะ เมื่อกราบไหว้ขอพรเสร็จก็ไปส่องเลขเด็ดที่อ่างน้ำมนต์นะคะ ซึ่งอ่างน้ำมนต์ของวัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธา เป็นอ่างน้ำมนต์ของไอ้ไข่นะคะ ให้โชคมาติดต่อกันหลายงวดเลยนะคะ งวดนี้ชาวบ้านเขาไปส่องนะคะ เลขลอยวนเด่นชัดเลยนะคะ 3 ตัวเน้นๆเลยนะคะ บางคนบอกว่า 069 บางคนบอกว่า 286 นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนก็บอกว่า 3606 นะคะ บางคนก็บอกว่า 369 บางคนก็บอกว่า 96 นะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็บอก 386 ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มันเลขมันเกี่ยวมันพันกัน เห็นชัดแจ๋วว่าเป็นเลขนะคะ แต่ว่าเลขใครจะได้จะโดนก็ต้องรอลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือเลขเด็ดของไอ้ไข่ที่วัดโบสถ์นะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีคลิปดีๆเด็ดๆแบบนี้ส่งมาได้นะคะ ที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ เราจะนำเสนอให้นะคะ ให้แบ่งปันให้ทุกคนได้รับชมด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้ทนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ